สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้น้องซุงจะมาทำการ ยำหมูยอครับนี่หมูยอดิน ลวกไว้แล้วครับต้มต้มจนสุกไว้แล้ว น้องซุงกำลังที่อย่างน้องซุง ซอยหอมหัวใหญ่ครับ หอมใหญ่ ซอย อันนี้ก็เป็นผักครึ่งไส้กับผักกัดขาวซอยครับ จะทำกำยำทำการยำหมูยอครับเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยครับผม น้องซุงครับยำยำหมูยอนี่มีสูตรเด็ดป่ะครับ
บ่มีหยังครับ ผงชูรสหลาย
ผงชูรสน้ำปลาผงชูรสหลายๆก็แซ่บดิ
ๆนะครับ
นี่ครับน้องซุงบอกว่าใส่ผงชูรสหลายๆมันก็แซ่บครับผม ในเมนูยำหมูยอนะครับผม ตอนนี้น้องซุงกำลัง ที่เห็นอย่างครับผม
บ่เห็นเอออันนี้
ซอยบักเลนบ่
คือเขียเหมือน
ซอยบักเลนครับ
นี่
มะเขือเทศครับผม โอ้ skill การซอยนี่สุดยอดเลยครับน้องซุงมีดเข้าบ่
มี มีเข้าโหด ด้วยเลยไปซื้อเนี้ย
มีดบ่เข้าครับเป็นเพี้ยน
โอ้ตายมีบ่เข้า
มีนี่บ่ไอ้ว่า
มันมีอัน
มีตรงนี้นะไอ้ว่ามันเข้าอยู่บ่ ครับผม โอ้โห
อันนี้ก็บ่เข้าไอ้นี่
บ่เข้าดีครับเอามีดแหลมบ่น้องซุง
เออไม่แหลมแล้ว
มีดแหลมแง่น้องซุง
ลองดูกัน
อะไรครับผม
เอออันนี้ใครเด้
ใครแน่บ่
อันนี้เข้าแล้ว <laughs> ใส่หน่วยเดียวก็พอวะยังมีหน่วยเดียว
มันมีเดียวครับน้องซุง เข้าไปไหนใช่ไหม ครับตอนนี้น้องซุงกำลังซอยมะเขือเทศอยู่ครับผม
ก็ใส่ลงไป
ครับขออนุญาตเจ้าครับเพื่อน
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกินไม่แซ่บก็เททิ้ม เป็นบ่นี่
ครับผม แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินครับน้องซุงว่า ตอนนี้น้องซุงกำลัง ซอยหมูยอครับ เรียบเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ ครับ ครับ skill การซอยหมูยอของน้องซุงครับ สุดยอดไปเลยครับผม นี่ครับก็เป็นผักนานาชนิดครับ มะเกลือนครับมะเขือเทศ ครับ กัดขาว ครึ่งไส้ครับ
กินนิ้วเจ้าของสัตว์นี่ ใส่ลงไป
ใส่ลงไปครับผม
หมูยอสองตัว
หมูหมูยอ
กับผักอีกสองไร่
สุดยอดไปเลยครับผม
เฮีย
ครับบรรยากาศครับ โดยฝีมือเชฟซุงครับไอ้หนุ่มรูปหล่อแห่งบ้านกุดแกศรีสงครามครับ สุดยอดไปเลยครับผม ครับ skill การซอย หมูยอครับโอ้โห ขั้นเทพครับผม สุดยอดไปเลย นะครับผม เยี่ยมยอดครับน้องซุง ครับผมตอนนี้น้องซุงก็ใส่น้ำกระเทียมดองไปแล้วครับ ใส่ ใส่สองห่อเลยบ่น้องซุง
ห่อเดียวก็พอละ
เดี๋ยวก็พอเนาะ
มันมันอยู่หวานหมด
มันสิหวานพ้นเนาะน้องซุงว่าครับผม
ตอนนี้บ่ใส่น้ำตาลนะ
โอเคครับผม น้ำกระเทียมดองก็หวานนะเนาะ
น้ำกระเทียมดองมันหวานแล้ว
น้องซุงกำลังปัด กระเทียมครับผมกระเทียมดองครับ ปาดภาษาว่า <laughs> กำลังซอยครับ ปัดภาษาเลยก็คือว่าซอยนะครับผมปัดปัดตัดตัดซอยนะครับผม ไป
ใส่
พริกที่นินตำไว้ครับเป็นพริกสดครับ ตำละเอียด สุดยอดไปเลยไปดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ นี่ครับโอ้โห จัดไปเลยครับผม ครับต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือน้องซุงกำลังจิกน้ำปลาครับ ซิกซิกน้ำปลาครับ ซิกน้ำปลาครับ นี่ก็ ตอนนี้การ
รสดี
ใส่รสดีครับผม
นิดหน่อยบ่ต้องหลาย
นิดน้อยเนาะ นะครับผม นี่ก็ผงนัวครับ ผงนัวกับชูรสนะครับผม ลงไป ไม่ต้องใส่หลายครับใส่พอแซ่บกุ้มกิมกุ้มกิมกุ้มกิมครับผม
อันนี้นึงก็พอ กระบวยนึงเต็มเต็มกระบวยนี่ก็พอ
อุ้ย กระบวยยังไงดิ ครับ ก็โคเลโคเลครับ มันเข้ากันนะครับผม
ขอใส่อันนี้จักหน่อย
ใส่จากหน่อยเนาะ
เบิ่ง อู้
ละ
ผักเบิ่งอย่างเราก็ใส่อีก
ใส่ลงไป อุ้ย สีสันเป็นแซ่บครับครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยครับผม
ยังไม่ได้ใส่มะนาว
ต่อไปก็จะเป็นมะนาวครับ ใส่มะนาวลงไปครับเปรี้ยวหวานหวานเนาะ หวานก็หวาน น้ำกระเทียมดองนะครับเพื่อนๆ โอ้ยถ้วยปักเงี้ยนะครับผม กินเบิดมือมื้อนี้ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อเช้าครับเพื่อนๆบ่เสียครับ นะครับผม ครับตอนนี้น้องซุงกำลังบีบน้ำมะนาวครับ ใส่จากหน่วยน้องซุง
ซอยไปสอง
โอ้น้องซุงบีบมะนาวไปสองหน่วยครับผม สองหน่วยก็คือสองลูกนะครับเพี้ยนๆ
เข้าจ้ะ
โอ้ยมีกับเข้าครับอันน้องซุงก็ว่าประสดครับผม มีดมันก็บอกเข้านะครับผม
ได้ประมาณหนึ่งกระสอนบ่รู้สิส้มบ่
ใส่ น้ำมะนาวลงไป
ใส่ไปอีกดีกว่ายันบ่ส้ม
มีกระบอกเข้าครับเพี้ยนก็ตามมีตามเกินนะครับแค่ไหน
คน
ได้กลิ่นหอมเลยครับผม ตอนนี้น้องซุงกำลังคนครับ คนยำครับผมโอ้โหครับผม
บีบบักนาว
ผู้ใดอยากได้
เข้าคนคน
ผู้
เออ
ผู้สายรูปรอครับทำกับข้าวกับเก่งครับ ครับผู้ใดอยากได้เป็นแฟนก็ติดต่อทางช่องอ้ายนิน channel ครับ อาชีอ้ายนินจะทิมเบอร์ติดต่อไว้ครับผม หรือบอกก็ติดต่อที่ผู้ใหญ่กำครับบ้านสิงคามครับ ที่รถมาทางบ้านกุดแกสิงคามก็ถามหาผู้เบาสูงครับ บ้านว่าบ้านผู้เบาสูงอยู่เด็กค่ะผู้ใหญ่เห็นไหมล่ะ ผู้ใหญ่ก็สิบอกว่าอยู่หลังนั้นหลังนี้ครับผม มักเพิ่นหลายที่กับข้าวกระเซบ หน้าตาก็รอนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผม ตอนนี้น้องซุงจะซิมครับ ซิมน้ำมันครับเป็นไหนน้องซุงครับ
พอดีแล้วล่ะ
พอดีเลยที โอ้โหครับผมเรียบร้อยครับเพื่อนๆยำหมูยอครับ
ชิมมันก่อนบ่
กับน้องซุงก็เอาน้ำมาให้นินซิมครับนินจะซิมให้เพื่อนเบิ่งครับกับตอนมันครับ มาครับผม บอกได้คำเดียวครับเพื่อนๆเด็ดดวงครับผม นี่ครับยำหมูยอครับ มาครับเพื่อนมากินกันครับผม มันสุดยอดไปเลย โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับผม ยำหมูยอของเราครับ เดี๋ยวนินกับกับน้องซุงจะชิมให้ดูครับน้องซุงครับชิมให้เพื่อนรับชมรับเบิ้งนะครับผม มองว่าไงนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวครับก่อนจะกินก็ขออนุญาตเพื่อนครับ จวดครับผม สัตว์หน้าว่ามีสัตว์นี้ขอจวดครับ จวด รสชาติเป็นไงน้องซุป อ๋อเนาะ
ครับ
ครับ ยำหมูยอสูตรน้องซุงครับผม เดี๋ยว กลมกล่อมครับเพื่อน รสชาติเปรี้ยว หวาน มัน เค็มนัวครับผม ถ้ามีกุ้ง มีกุ้งมีหมึกไส้ก็ดีครับเพื่อนๆครับผมแต่ว่าอันนี้บ่มีงบครับ มีงบแค่ซื้อหมูยอครับเพื่อนๆเอ๋ย มาครับเพื่อน มีกินตามมีเนาะมีอย่างก็กินเนาะเนาะครับผมไม่ต้องเลือดหรู บ่มีเงินซื้อกุ้งหมึกเขาก็บ่เป็นอย่างครับผมซื้อ หมูยอครับ สองห่อ ยี่สิบเหรอ
อืม ประหยัดงบ save cost
อันนี้จะไปใส่ตู้เย็นกินมันซะก่อนครับ คุ้มเลยครับผม ลงทุนประมาณร้อยกว่าบาท ได้กินสองมื้อครับผม มื้อแรงมื้อเช้าครับโอ้โห ยัดไปเลย เมนูนี้ครับ เมนูกับแกมกันเพื่อน ใครจะกินกับข้าวก็ได้ครับ แต่ว่ากับแกมน่าจะดีกว่าครับผม แกมไปเรื่อยไปเนาะ เก๋วเก๋ว
เงินบาท
แซ่บหลายกันเพื่อนอันนี้ พักคลิปไปหน่อยนึงอันนี้เลยเปิดคลิปไหม มันเผ็ดร้อนครับรสชาติมันเผ็ดเยอะไปเลย อันนี้ไป อาศัยความเผ็ดด้วยนะครับผม มาครับเพื่อน ก่อนที่ลาจากคลิปนี้ก็ขอจวดครับผม สัตว์หน้าไม่มีสัตว์นี้ขอจวดนะครับผม เดี๋ยวครับผม แซ่บหลายครับเพื่อน เป็นคลิปเฮ็ดยำครับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้กับน้องซุงครับ ก็เพื่อนๆก็จะเบื่อกันว่าเบื่อเด้อครับเด้ออย่าฟ้าเบื่อกันว่า คลิปใดคลิปใดก็มีแต่อ้ายนิน channel กับน้องซุง แค่ที่ครับผม เอฟ ซี นินบ่ว่างครับถ้า เอฟ ซี นินว่างก็ที่มีครับมีประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับผม มาที่มาเต็มนี้นะครับผม เยอะแยะเนาะ
ประมาณ ร้อยร้อยห้าสิบคน
ทุกคนบ่ ก็คลิปต่อไปก็จะพ้อกับอ้ายนินกับน้องซุงอีกเส้นเคยนะครับเพื่อนๆ
มาดูมือ
ก็บ่มีอะไรครับแต่น้องซุงก็บ่ว่างครับ
อาทิตย์หน้าคนแล้ว
น้องซุงบอกว่าอาทิตย์หน้าเขาสิว่างอันนี้ก็จะอันนี้ก็ย่านในในคลิปผู้เดียวครับผมว่าจะต่อไปเนาะ ก็จะได้เจอน้องซุงอีกคลิปอุ้ยอีกอาทิตย์หน้าครับผม ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจะ พบกันใหม่ พบกันใหม่อีกเส้นเคยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับรับชมสวัสดีครับ
ครับผม
ผมกุ้มสีเพื่อนๆรับชมเลย ยกโป้เลย แจ๋ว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 